โดนทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยว นับจำนวนคนที่ครบไหมวะเนี่ย
คนโดนทิ้งว่ะมีคนโดนทิ้งว่ะ
อ้าวใครวะน่ะ
เออเหมือนมีคนโดนไปไง มันน้อยแปลก
มีเหรอ เออทำไมมันน้อยลงเรื่อยๆวะ
หายไปคนนึงอ่ะ
เฮ้ยคุณล็อกอ่ะ คุณล็อกหาย
เออคนคนที่กลัวแมงมุมอะใช่ปะ
เฮ้ย
เอาไง
คุณหลง
สงสัยโดนแมงมุม
เอาแล้วไง
ไปแล้ว
แมงมุมกินเรา
ต้องต้องเดินกลับเข้าไปดูไหมเนี่ย
เอาไง เดินไปตาม
เฮ้ยมีคนรออยู่ตรงนี้แล้วเข้าไปไปเข้าไปดูไหม
อ่า อ่า
เฮ้ย
เออไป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 เฮ้ยมัน
เขา
เข้าไปดูหน่อย
เฮ้ย
มามา
อาการเป็นยังไงบ้าง
หลอกได้
โอ้เพื่อนๆกำลังเป็นห่วงเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
มึงไม่ขี่หลังกูอ่ะเพื่อนมึงไปไหนเนี่ยมึงไม่ขี่หลังกู
ว่าจะเข้ามาตามแล้วเนี่ย
มึงไม่ขี่หลังกู
กูล่วงแมปไอ้เหี้ยกูล่วงแมปไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูก็อยู่ข้างในถ้ำแมงมุมคนเดียวไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห
จดจำไว้วันตาย
ไอ้เหี้ย
สา
ไม่เป็นไรนะ
กูเชื่อว่า ตอนกูเดินกูมองพื้นอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
มึงไม่มึงน่าจะขี่หลังกูนะไอ้เหี้ยน่าจะดีกว่านี้
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูจะขี่หลังกู
โคตรเหี้ยเลย
หรือว่าขี่หลังแล้วมันทำให้ร่วงแมปปะ
ล่วงล่วงล่วงนี่ล่วงมาสี่ห้ารอบแล้ว
ใช่ใช่ เหี้ย เหี้ยน้ำตากูไหล
ไหนตอนนี้
นี่ไงสัตว์งูไปเหี้ยไปไงตีนี่เหี้ยอ๋อไม่ใช่งูนี่หว่า
อยากไป
ไม่ใช่งูไม่ใช่งูไม่ใช่งูผีเสื้อผีเสื้อ
งู
มันคือผีเสื้อ
เฮ้ยผีเสื้อต้องน่ารักแน่นอนเลยอย่างเงี้ย
กูไปก่อนนะ
มึงแน่ใจนะไอ้สัตว์ผีเสื้อน่ารัก
ไปก่อนนะ เว้ยไปก่อนนะเว้ยไปไปนอนละ
โอเคครับ
ครับผมฝันดีครับ
สวัสดีอะ
บ๊ายบายครับ
ขอให้เจอหีนะครับ
กูคงน่าจะกูคงไม่น่าจะฝันดีเพราะพวกมึงนี่แหละ
ฝันดีเจอหีนะครับ
ฝันเปียกครับ
แต่ที่แน่กูฝันร้ายแน่คืนนี้ไอ้เหี้ยแม่งทิ้งกูได้
มัน
ไม่รู้เดินตรงก้มหน้า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ถ้าไม่มานี่ว่าจะเข้าไปตามแล้ว
ให้ให้คุณล็อกเลือกดีกว่าให้คุณล็อกเลือกดีกว่าเพราะว่าคุณล็อกอยากจะเลือกตามแน่เอาเลย
โอ้ย
ตอนนี้เสียงเป็นของคุณนะ
ไปนะเก็บ
เมื่อกี้เราเข้าแมเมื่อกี้เราเข้าแมงมุมแล้วใช่ไหม
มึงเลือกดีๆนะมึงเลือกดีๆนะ
เมื่อกี้เราเข้าแมงมุมแล้วใช่ไหม
มึงเลือกดีๆนะ อันนี้เข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
อันนี้เข้าแล้วนี่
อันนี้อันนี้เข้าแล้วอันนี้เข้าแล้ว
เข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อันนี้แมงมุมเข้าแล้วอันนี้แขนเข้าแล้ว
แมวที่มันเป็นผีอนิเมะ
ผีอนิเมะ
ไปไหนไปไหน
ผีอนิเมะ
ไปไฟไหน
มา
โอ้ยยัดแม่เกลียดที่สุดไอ้เหี้ยให้กูเข้าเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
โอ้โห
ทำยังไงอ่ะทีเนี้ยทีนี้เราทำไงอ่ะ
โอ้โห
หลักเกม Final Fantasy เท่าที่ผมจำได้นี่มันจะเป็นการดูกล้องเป็นหลัก
เราเราต้องทำไง
เฮ้ย
กล้องวงจรปิด
ปิดประตูแม่งอ่ะ
ปิดแล้ว
ปิด
ไม่
ปิด
เอง
เราต้อง
เหี้ยเนี่ย
ปิดเอง
เดินไปปะเราต้องเดินไปปะ
ปิดเหี้ยเนี่ยทะลุออกได้เลยสัส
ใช่
เฮ้ยได้เดินได้เดินได้เดินได้
เราเดินได้
คนใจกล้าไป
เดินดีปะ
เย็ดเดินออกไปได้เหรอ
อย่างอย่างน้อยก็ยังดีกว่าแมงมุมอ่ะ
สักพักแม่ง สักพักแม่ง สักพักแม่งปิดประตูเลยขังเอาไว้ชิบหาย
อย่างน้อยยังมีดีกว่าแมงมุมมาบอกเลย
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยกูกลัวกูไม่ชอบ
เชี่ย
เฮ้ยตรงตรง
รอด้วยมาดิมาดิ
กลุ่มกันไว้เอ้ยเอ้ยเฮีย
skin ฟรี
เอ้ยมีคนมีคนอยู่ข้างหลังหนึ่ง
skin ฟรี
โอ้ยเนี่ย
คน รอรอก่อนรอก่อน
skin เหรอ
ใช่ skin ฟรี
อ๋อ skin
ไหนใครใช้ใครใช้
อุ้ยเฮีย
ใครใช้ skin โชว์ทีดิ
กดเด้มึงกดเด้ กดเด้กดเด้
เฮ้ยเฮ้ย skin skin จริง skin
กดเด้กดเด้
กูรู้แล้วกูรู้แล้วคืออะไรกู
จริง
skin
รู้แล้ว
<laughs>
skin เนี่ย
ไอ้สัตว์มันนี่แดกกูหรอกไอ้เหี้ย
jump scare
skin ก็เหี้ยแล้วแหละกูว่า
เหี้ยกูว่า skin ไม่มีใครเปลี่ยนสักคนเลยไอ้สัตว์
เอาไปไปภาค
ไอหุ่นนี่มันขยับได้ปะวะเหี้ย
ยี่
จะขยับได้อะ ไปใน
เข้าไปเข้าไปเอาไปไงดี ไปทางไหนอะเราจะไปทางไหนทางนี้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 
โอ้โห ไอสัตว์นี่อยู่รายการสครีมไอ้เหี้ยไม่มีความว่ากลัวผีเลยไอ้เหี้ย
เข้าภาคสอง
อะไรวะ
มามา
แม่งเข้าภาคแม่งเข้าภาคสองละ
เปิดไฟไอ้เหี้ยเปิดไม่ติดเปิดไฟ
สักพักแม่งก็โจรมา
ไอ้เหี้ยแม่งคนมืดอะอย่างมืดไอ้เหี้ย
มีไฟฉายไหมอ่ะขอ
เนี่ย skin ฟรีเนี่ย
ขอ
skin ฟรี
ไฟฉายหน่อย
เนี่ยตรงเนี้ย skin ฟรี
หลวงพี่หลวงพี่สวดมนต์หน่อยหลวงพี่
ฟรี
นะโ
skin ฟรี
เฮ้ย
ม
เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะไร อะไร
อะไร
แม่งเอ้ยตกใจ
ใจคอ
ตกใจหมดไอ้สัตว์
ตกใจอะไรถามพ่อ
skin
ไอ้ตัวเป็ดเหลืองมันโผล่มามึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไหนวะเป็นเหลืองไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ย skin ฟรีอ่ะของของจริงนะ
ไอ้เหี้ยกูเห็น
เห็นอยู่คนเดียวด้วย
ไม่เห็นน่ะ
ชิบหายอยู่คนเดียว
โคตรเหี้ยเลย
skin ฟรีแล้ว
ไหน skin ฟรี
อุ้ยเหี้ย
ไหน skin ฟรีอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยหลายคนเหลือเกินนี่ กูยังไม่เห็นอะไรเลย
เห็นเหมือนกูใช่ไหม เห็นเหมือนกูใช่ไหมเห็นเหมือนกูใช่ไหม
เริ่มกลัว jump scare เริ่มเห็นแล้ว
มองไม่เห็นจริง
คุมต่ำอย่างเดียวไอ้สัตว์ยิ่งกว่าแมงมุมอีกอันเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหก้มต่ำเดี๋ยวก็เดินชนทางหรอก
กูเห็นใครเดินแวบๆแถวนั้นวะไอ้สัตว์
skin ฟรีงงมาก ไหนวะ
ไหนวะ
กูควรตามใครดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีผมไม่เห็น
หรือต้องกดอัน
ทาง
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
นั้นก่อน
ทางออกอยู่ไหนไอ้เหี้ย
คุณไม่
ทางออกอยู่ไหน
คุณไม่ได้กดอันเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้คุณไม่ได้กดอันเมื่อกี้อ่ะ
นี่แบบทางออก เหี้ยสัตว์ jump scare
อ๋อต้องไปกด ต้องกดไปอันเมื่อกี้
ใช่
อ๋อ
อ่ะไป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 กดอันเมื่อกี้ก่อนปะ ไหนๆก็ต้องกดแล้วก็กดแม่งให้หมด
เฮ้ยจะกดจริงเหรอ
เอออุ้ยเฮียเป็ดเหลือง
เฮ้ยเหี้ยเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยไปเลยเหี้ย
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
ทำไมผมไม่เห็นวะ
เฮ้ย เฮ้ย
แวบเลยสัตว์แวบเดียวเลยสัตว์
ผม
มันวาร์ปไปไหนแล้ว
เหี้ยกูบอกเลยใครเปิดเสียงจุดจุดหนึ่งโคตรเหี้ยเลย
อ้าว
โอ้ยเหี้ยดีไม่เปิดไว้สัตว์ ว้ายเหี้ยมาไปไปแล้วไป
เรายังไม่เจอ
เฮ้ยทำไมวุ่นวายกันจังเลยเนี่ยโอ้โห
ที่กูตกใจ
เหี้ยแม่เจออีกแล้วมาช่วยคนด้วย
มามาก่อน
กูเจอกูเจอ
กูไปแล้วจะแหวนแล้วไอ้เหี้ย
มาไง
แหวนแหวนไอ้สัตว์แหวน
ไอ้เหี้ยเสียงแว้นนี่แม่งตัดบรรยากาศจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนในร้านพิซซ่า
ไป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 ไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปหาที่กลับกูไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมืดเกินอ่ะ
เฮ้ยตุ๊กตามันชี้ไปทางนู้นอ่ะ อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย เจอภูมิพลเนี่ยไม่ใช่เจอภูมิพลเหี้ยไม่ใช่อะไรตกใจเหี้ยอะไรวะเอ้า
ทางออกมันอยู่ไหนวะ
เอ้าทำไมกูอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีตู้เกมไหม
เฮ้ยเหี้ยแม่
เออเออ
บอสช่วยกูด้วย
ได้ skin จริง
บอส กูอยู่คนเดียวบอสกูอยู่ข้างล่างกูตกลงมา ไอ้เหี้ยกูตกกูตกเฉยเลย โอ้ยเหี้ยตกใจหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนจับไปแล้วปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยเหี้ย
ไอ้โดนโดนโดน
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์ โอ้โหเหี้ย โอ้ยสัตว์ เจ็บแม่
ไอ้เหี้ย
แฝงล่างแม่งเลยสัตว์เหมือนแม่งเลยเหี้ยคราวนี้กูไม่กลัวเลยสัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้กูหามึงอยู่ไอ้เหี้ยพวกกูเออพวกกูก็ห่วงมึงไอ้เหี้ยเลยกลับมาดูหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วลงเมื่อกี้เจอหลายตัวเลยสัตว์ฝงวิ่งมงวิ่ง
เห็นด้านหน้าผมป่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่ กล้วย
ไปไหนอะ เข้าวะ
ไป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  โอ้ยเหี้ยน่ากลัวชิบหาย
มึงอย่าจำสแกร์นะกูขอร้องนะ
โอ้ยน่าอันนี้น่ากลัวจริง
อุ้ยเหี้ย
ไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยมันเดินมาทางนี้เหรอ
มองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยมันเดินมามันเดินมามันเดินมา
เจอแล้วเจอแล้ว เจอจุดกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยกูจะรอดแล้วกูรอดแล้ว
เจอทางออกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เออ เหี้ย